ธรรมชาติสร้างสรรค์เรียกว่าความงดงามให้กับโลกใบนี้ แต่มนุษย์ จะสร้างสรรค์สิ่งอะไรให้กับ โลกใบนี้ได้บ้าง ถ้าเราเป็นหนึ่งคนที่มีความคิดที่ดี มีการปลูกจิตสำนึกที่ดีให้กับตัวเราเอง แล้วก็สร้างความดีอย่างสม่ำเสมอ เราก็เป็นคนที่มีคุณค่าให้กับโลกใบนี้ได้ เพราะฉะนั้นแล้วการที่เราจะมีคุณค่า ไม่ว่าจะมีเรียกว่าการเทียบราคาเงินทองนั้นหาใช่ไหม เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนได้เข้าใจว่าคุณค่าของคน ของมนุษย์ทุกคนคือการทำความดี สิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นผลลัพธ์ในสิ่งที่เราทำความดีและเราจะ มีความสุขทางใจ และสามารถทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนไปในวิถีแห่งธรรม แล้วก็มันพาจิตตนเองนั้นเข้าถึงภาวะการเจริญสติภาวนา แล้วก็ พัฒนาใจพัฒนาจิตตนเองให้เป็นคนที่ มีความดีงามอันล้ำเลิศได้ ในที่สุด สาธุเจ้าค่ะ